สวัสดี สวัสดีครับวันนี้ Cook Burger วันนี้เรามาเล่น Cook Burger อย่างที่ห่างหายไปนาน ได้ Cook Burger กัน ผมเคยเล่นมาก่อนแล้ว ผมเคยเล่นมาก่อนแล้ว
เอา
ผมเลยจะมีตังค์เยอะ มาก ไม่มากแต่ก็เยอะ
เอ้า
ไป ร้อยแปดสาม
นี่
กล่องสามารถหาตังค์ได้นะ
นี่
เอากล่องไปลงถังขยะ
ไปละ บินละ
นี่เราก็ได้ตังค์เลย
เอา แย่งของก็เอา
เดี๋ยวผมแนะนำเทคนิค <coughs>
ซื้อของ เฮ้ยลุงเดี๋ยว
หยิบอย่างแรกเลย เอาเฟรนช์ฟราย อ่ะ เฟรนช์ฟรายสั่งจากตรงนี้
เอามา
แต่ตอนนี้มันสั่งแป้งเบอร์เกอร์อยู่ มันจะขึ้นไอคอนเบอร์เกอร์ ดังนั้นก็เอาเฟรนช์ฟรายไปทอดนะ น่ะ ลูกค้าสั่งเฟรนช์ฟรายมาแล้วก็เอาไปทอดเลย อืม แสดงว่าคนนี้ทำไม่เป็นแน่นอน เพราะมันไม่ถูกวิธี น่ะ น้อง น้องมา น้องมา
โอ้ย
อุ้ย ตกถัง
ผมเดากล่อง
อ่า พอมัน เนี่ย พอมันขึ้นอ่ะ พอมันขึ้นว่า perfect fry ใช่ไหม แล้วก็เอาออกมา เอาออกมาสิ เอาวางไว้ก่อน ไปพวกนี้ออกไป หลังจากนั้น กดตรงนี้ use หลังจากนั้นก็ ลากมา แล้วก็กดตรง แล้วก็วางไว้ตรงนี้ นั่นแหละ วางไว้ตรงจาน จากนั้นก็หยิบจานเอาไปเสิร์ฟเลย ต้องดูลูกค้าคน คนไหนสั่งเฟรนช์ฟราย อ๋อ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  คนนี้รอนานละ ไป แล้วพอเราได้ตังค์ เราก็เอาตังค์ ไปวางไว้ตรงนี้ แล้วเราก็จะได้ตังค์ นะจ๊ะ ร้อยเก้าสิบเอ็ดบาท ตะกี้เราได้หกบาท แต่ผมเล่นมาก่อนแล้ว ผมเลยจะได้ ผมเลยมีหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด เอ่อ
พี่โฮม
ฮะ ทำไม
ขนมปังทอด
ขนมปังทอดเหรอ อ๋อ ลืม ผม ผมลืมบอกไปอีกอย่างนึง มีความลับอยู่ตรงนี้
เด็ด
กด no พัด no no
โนโนโน
ถ้ากด yes ของมันจะหายหมดเลย รวมถึงสิ่งที่เราทำด้วยอะ นี่นี่นี่ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ในรถบรรทุก
ขอหน่อย
นี่เข้ามาตรงนี้นะ หน้าร้าน มันก็จะได้อันนี้ เอาอันนี้ไปย่างแบบ เรามองตรงนี้ครับ ถ้า ถ้ามันขึ้นไอคอนดาวตรงเนี้ย แสดงว่าลูกค้าคนนั้นเนี่ย กินอะไรก็ได้ที่เราทำให้เขาอ่ะ อันนั้นอ่ะ เราจะทำอะไรก็ได้ แต่ถ้าเป็นแบบเมนูพวกเนี้ย เราต้องทำแบบให้เป๊ะๆอ่ะ เราถึงจะได้ตังค์ แต่ว่าถ้าเป็นลูกค้าแบบดาวเนี่ย เราจะให้เขากินอะไรก็ได้ ผมเคยเอา ขนมปังกับชีสเนี่ย ผมเอาเนี่ยเนี่ยเนี่ยใส่จาน หลังจากนั้นอ่ะ ก็เอาชีสสักสามกล่องไปโปะ แล้วก็ปิด จากนั้นผมเอาไปให้ลูกค้าดาวกินผมได้ตั้งสามสิบบาทเนี่ย เดี๋ยวคลิปหน้ามาทำให้ดู พอผมเอาไปย่างเสร็จปุ๊บเนี่ย พอมันขึ้นว่ากิวบากิตเนี่ย เอาชีสไปย่างต่อ นั่นแหละ พอได้ grilled cheese ปุ๊บ วางไว้ วางไว้ พัก พัก พักไว้
เราจะไปทำบนหลังคาพี่ภูมิ
ถ้าทำบนหลังคา ทำบนหลังคาเดี๋ยวเขาทำไม่ได้กัน
เออ แล้วก็ตกกัน มันปีนขึ้นมาบนหลังคาได้
มันมันไม่ ใช่ เออ มันปีนได้ มันปีนได้ แต่มันเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยสอน
มันปีนขึ้นไปนะ แบบผมจะออเดอร์
อย่า
ออเดอร์ชีส
เอามั่วๆไปเสิร์ฟก่อน ไปเลย
ผมจะออเดอร์ชีส
เออมันสั่งอะไรมา เอาอันนี้ไปกินก่อน อย่า เอ้ย perfect ด้วย ได้ตั้งหกมันนี่แน่ทุกคน ไอ้ยะ แล้วเดี๋ยวอีกอย่างหนึ่งนะ เดี๋ยวผม อันนี้บางคนอาจจะยังไม่รู้ เดี๋ยวค่อยมากล่อง พาร์ทมีกล่องอยู่หน้า หน้า เอ้ย หลัง หลังร้านเต็มเลย มีกล่องอยู่หลังร้านเต็มเลย เอาไปขายได้ตังค์นะ เออ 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 ถ้า ถ้าอันนี้มันเป็นแดง ให้กด ให้กด use ให้กลายเป็นเขียว แต่มันเป็นเขียวอยู่แล้วก็อย่าไปกด use มัน เขาขายนะ เข้ามาเถอะ แล้วหลังจากนั้นพอโยกสวิตช์เสร็จปุ๊บให้มาตรงนี้ มาหน้าร้าน แล้วก็เลี้ยวซ้าย ไปตรงนี้ เจอท่อ กดเข้าไปเลย แล้วก็กด แล้วก็ข้ามมาทางนี้ แล้วข้ามมาทางนี้ แล้วพอเจอตรงนี้กด use เย้
ระวังคน
เย้
ระวังคนกำจัด
พาพัด
อะไร
อันนี้บาเก้ใครอ่ะ
ของผม
<laughs> มาล้อเล่น
นี่
โอ้ย
อุ้ย
ปิ้ว <laughs> เอาอันนี้ โอ้โอ้โอ้ตายเลย อ้า
อุ้ย
<laughs>
แกล้งทำไม
ลูกค้าสั่งเฟรนช์ฟรายพาดขอเฟรนช์ฟรายหน่อย
เออเว้นฟ้าพี่ก็สั่ง
เฟรนช์ฟรายอยู่หน้าบ้านเต็มเลย เกมนี้เป็นเกมไม่รักความสะอาด เดี๋ยวนั่นอะไรวะ
มันทำอะไรไม่ได้
หน้าอะไรวะ อ๋อ มันทำจานยักษ์ ผมรู้แล้ว เขาทำอะไร เขาจะเอาไปเสิร์ฟลูกค้าดาว แต่พอมันมีแต่แป้งอ่ะ เขาไม่ได้ตังค์หรอก มัน แล้วมันก็จะบอกว่า it's only just bread หรือว่ามันเป็นแค่ขนมปังอ่ะ เขาจะไม่ได้ตังค์ หรือว่าได้ตังค์แต่น้อยไง ทฤษฎีที่เหลือเชื่อที่สุดนะ ก็คือ เอ้ย ทฤษฎีที่น่าเชื่อถือที่สุดก็คือเอาชีส นี่เอาเอาชีสไปย่างแล้วยังเนี่ย เอาชีสไป grill ยัง โอ้ยเห็นแล้วก็หิวข้าว ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย นั่นแหละ
ไม่ได้เงินเลย
ทำไมอ่ะ เสิร์ฟลูกค้าผิดคน
ไม่ให้ทุกคนแล้ว
แล้วทำไมไม่ได้เงิน
ทำดีๆแล้วด้วย
แล้วทำไมไม่ได้เงิน
ไม่รู้
งั้นแสดงว่าก็ไม่ดีแหละ <laughs> ก็แค่นี้แหละ ถ้า ถ้าชอบกดไลค์ แล้วก็กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วย กดแชร์ด้วย นะ สำหรับวันนี้ ไปละ บ๊ายบาย